ไปเล่นสไลเดอร์อารมณ์สวนน้ำย่อมๆที่ออกจากระเบียงห้องก็ลงเล่นน้ำได้เลย Best Western Plus Carapace Hotel หัวหินค่ะโรงแรมน่ารักริมทะเลหัวหินมาพร้อมสวนน้ำย่อมๆกับสไลเดอร์สีสันสดใสที่เอาใจทั้งเด็กเล็กและเด็กโตแถมผู้ใหญ่ก็ยังเล่นได้ด้วยค่ะก็พักมาเล่นน้ำที่ลากูนที่ทอดยาวไปตามตัวตึกมีจากุซซี่ให้แช่ตัวด้วยนะคะเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นที่คาราเปสบีชคลับบรรยากาศดีๆให้เราได้นั่งชิลริมทะเลมี
โรงแรม เหนื่อย หรือจะ เขา
We Proudly Serve Starbucks ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักให้เด็กๆได้paint เค้กแต่งหน้าคุกกี้ DIY ด้วยค่ะ เวลากับวายุชอบมากทริปนี้มิวพักห้อง Family Suite มีเตียง 2 ชั้นสำหรับเด็กๆด้วยนะ ระเบียงหน้าห้องนี่สามารถมองเห็นสไลเดอร์สระว่ายน้ำได้เลย ช่วงเย็นไปเล่นทรายเล่นทะเลบรรยากาศดีๆ มีปูเสฉวนให้เด็กๆ ได้เดินสำรวจกันด้วยนะคะ ส่วนอาหารที่นี่ก็อร่อยมากค่ะ ทั้งห้องอาหารบิสเคอาหารเช้าไลน์บุฟเฟ่มีให้เลือกหลากหลายเมนู หรือจะไปทานที่คาราเปสบีชคลับก็ชิลไปอีกแบบ อาหารอิตาเลียนรสชาติดีๆ เป็นอีก Family Friendly Hotel ที่ตอบโจทย์ครอบครัวมากมาย ใครอยากไปสัมผัสความสนุกกับสวนน้ำที่ยกมาเสิร์ฟกันถึงหน้าห้องพัก แถมมีธรรมชาติดีๆริมทะเลแบบนี้ ตามกันไปได้ที่นี่เลยค่ะ Best Western Plus Carapace Hotel หัวหินค่ะ